นี่ก็คือ Huawei Matebook Fold ค่ะ นี่เครื่องจริง น้ำหนักเบามาก มันเป็นแบบรุ่นที่เราต้องเน้นพลังฝ่ามือค่ะทุกคน 4 นิ้วแตะ นี่คีย์บอร์ดมันขึ้นมาชบเฮ้ยสนุกค่ะ feel แบบว่ากำลังภายในนี่รวบรวมพลังลมปราณ นี่ จอใหญ่ยักษ์ดูสะใจสุดๆ จอใหญ่มาก เราก็เล่นกันอยู่อย่างนี้ได้ทั้งวันเนาะ นี่ก็คือ Huawei Matebook Fold ค่ะ เพิ่งออกมาเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง ตอนที่เรามาที่เซี่ยงไฮ้กันตอนนี้นะตอนนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าเพิ่งออกมาประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้น นี่เครื่องจริง น้ำหนักเบามาก ซึ่งถ้าตามสเปคเขาบอกว่าเบาแบบแค่ประมาณกิโลเดียวอะซึ่งมันเบาจริงๆค่ะ พับไปนี่มันก็เนี่ยพับได้แบบนี้เลยอะ พกง่ายมาก คีย์บอร์ดอันนี้เนี่ยมันจะสามารถถูกเก็บอยู่ที่หลังเครื่องได้ นะคะ นี่ เก็บอยู่หลังเครื่องได้ค่ะ มันก็แบบแปะติดกันเลย แล้วก็เวลาจะใช้คีย์บอร์ด มันก็ไม่ใช่อารมณ์แบบต้องไปซื้อคีย์บอร์ดอย่างอื่นมาเพิ่ม คือมันเป็นอยู่กับตัวมันเนี่ย เราก็แกะออกมา แล้วเราก็กางมา ทีนี้ถ้าเราตั้งขึ้น มันก็จะได้แบบจอใหญ่ๆ คือเขาก็โชว์อยู่ ทางนี้เขาก็มีการโชว์แบบว่าถ้าจอตั้งขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่ พอตั้งขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้ ก็หาอะไรมาลอง แล้วก็แบบใช้งานมันเป็นคีย์บอร์ดได้ ซึ่งเหมือนกันค่ะ ตัวนี้คีย์บอร์ดมันก็แบบแปะอยู่ข้างหลังได้ พอจับแนวนี้แล้วก็พับลงมันก็จะเป็นเหมือนเครื่องเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 3 เครื่องนี้ค่ะ นี่ นี่ แล้วก็นี่จริงๆมันก็คือรุ่นเดียวกันหมดเลย ต่างกันที่สีคนละสีกัน แล้วก็อันนี้เขาก็โชว์การวางคนละแบบ อันนี้สีดำ สีดำ อันนี้สีออกขาวๆ นี่สีขาว อันนี้ เป็นสีเทาค่ะ ก็รุ่นเดียวกันหมดเลย ต่างกันที่สีนะคะ แล้วเขาก็โชว์แบบแตกต่างกัน Huawei Matebook Fold Ultimate Design เนี้ยเป็นแล็ปท็อปรุ่นแรกของ Huawei ที่มาพร้อมหน้าจอ OLED แบบพับได้ค่ะ ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Harmony OS 5 เขาก็ขายกันอย่างเป็นทางการที่จีนนะคะ ตอนนี้ที่เอิ้นมาก็คือกลางเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งมันก็เพิ่งวางขายได้ไม่กี่วันเท่านั้นเอง หน้าจอของเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยี LTPO ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในแล็ปท็อปเลยนะคะ สามารถลดการใช้พลังงานโดยรวมลงถึง 30% หน้าจอเห็นแบบนี้รองรับความละเอียดสูงระดับ 3.3K เลยนะ ความสว่างสูงสุดในโหมด HDR ที่ 1,600 นิต อัตราคอนทราสต์ 2 ล้านต่อ 1 อัตราหน้าจอต่อตัวเครื่องอยู่ที่ 92% นะคะ ขอบก็ไม่เยอะค่ะ มันก็ไม่ได้แบบหน้าจอไปสุดขอบนะ ซึ่งจริงๆ มันก็ดีมันเป็นการ protect หน้าจอ มันก็ต้องมีขอบหน่อยนึงค่ะ มาดูอันนี้กันต่อดีกว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ สมมติว่าไม่ได้พกมันไปด้วย เพราะว่าพอพกมันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ หรือแบบลืมไว้ที่บ้าน เราก็สามารถที่จะพิมพ์บนหน้าจอนี้คือให้มันเป็นคีย์บอร์ดขึ้นมาได้ด้วยนะ เราก็สามารถใช้ 4 นิ้ว มันเป็นแบบรุ่นที่เราต้องเน้นพลังฝ่ามือค่ะทุกคน 4 นิ้วแตะ นี่คีย์บอร์ดมันขึ้นมา ทำไมเราต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วย แล้วเวลาเก็บคีย์บอร์ดก็มีปุ่มนี้ค่ะ กดโชะแล้วมันก็จะเก็บคีย์บอร์ดลงมา อยากจะได้มันกลับขึ้นมาใหม่ก็แตะมันกลับขึ้นไปเราก็เล่นกันอยู่อย่างนี้ได้ทั้งวันเนาะ และสำหรับบางแอปเราสามารถที่จะใช้นิ้วซูมเข้าซูมออกเพื่อจะ resize แอปได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ ตอนนี้มันเป็นหน้าจอประมาณนี้ แล้วก็นี่วืบลงมา มันก็จะมีวิดีโอขึ้นมามากขึ้น เล็กลงเล็กลงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่แบบนี้ก็ใช้นิ้ว resize ได้ สมมุติว่าเราเปิดแอป TikTok ขึ้นมา นี่ แล้วเราอยากจะดูแบบเต็มเต็มจอสมมุติดูคลิปอันนี้เชิด
ต้องหลายนิ้วด้วย
นี่หลายนิ้วมันก็จะเปิดขึ้นมาเต็มจอ นี่มันก็เป็น feel แบบเลื่อนใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเราไม่อยากเลื่อนด้วยนิ้ว สมมุติแบบทำอะไรอยู่มือเลอะกินขนม เดี๋ยวจอเลอะ เราก็ใช้วิธี ชึด ลงมา นี่นะคะทุกคน มันสามารถที่จะบังคับด้วยท่าทางได้ค่ะ คือตอนนี้มือมันขึ้นอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ มาสัญลักษณ์ขึ้น แปลว่าเราสามารถที่จะ ปัดมันลงมาได้ นี่ เปลี่ยนหน้าจอ แล้วถ้าเราไปแบบนี้ นี่ อันนี้มันเป็นมือคว่ำมือคว่ำเราก็สามารถ แน่ ชุบนี่ เฮ้ย มัน feel แบบว่ากำลังภายใน รวบรวมพลังลมปราณ นี่มันไปจริงๆค่ะ แคปหน้าจอก็คือกำมือ แล้วก็อย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ ชบ นี่แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย สนุกค่ะ มาค่ะทุกคน เอิญจะสั่งให้มันเปิดกล้องขึ้นมา นี่ อันนี้เป็นแบบ AI ตากไคเซี่ยวจี นี่มันเปิดกล้องให้ ภาษาจีนเราเริ่มเก่งแล้ว <laughs> มันฟังเรารู้เรื่อง เปิดกล้องแล้วนี่ นี่คือการเซลฟี่ครั้งประวัติศาสตร์ จอใหญ่ยักษ์ และเราก็ถือมันขึ้นมาเซลฟี่ จอใหญ่สะใจ ถ่ายกันไปเลย จอใหญ่ยักษ์ดูสะใจสุดๆ จอใหญ่มาก ดูผลงานกันค่ะ นี่เป็นไงล่ะ พกแบบนี้ ใหญ่มาก นี่เท่าตัวจริงเลยอะ หน้าเท่ากันไหมคะ ผลงานที่ได้ กล้องหน้าหน้าเนียนด้วย คือแบบมี feel แต่งหน้าเนียนด้วยค่ะ ผ่านผ่านผ่าน กล้องอยู่ตรงนี้ อันนี้กล้องหน้า ซึ่งอย่างนี้ถ้าแบบเราจะประชุมออนไลน์ มันก็ต้องวางประมาณแนวนี้เนอะเพื่อที่จะให้แบบกล้องมันอยู่ตรงกันกับหน้าเราพอดีพอดี เพราะถ้าแบบว่าเราไปตะแคงแนวนี้ ถ้ามันเป็นแนวนี้เนี่ย มันก็จะแบบกล้องอยู่ข้างซ้าย มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะค่ะนี่ แต่ถ้าแบบ ประชุมออนไลน์ก็แนวนี้ recommend recommend ด้านบนก็มี USB-C ตัวหนึ่ง แล้วก็มีลำโพง และอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นปุ่มเปิดปิด ใช่ นี่ปุ่มเปิดปิดนะคะ เปิดปิดจอ แล้วก็พอมาข้างๆ ตรงนี้ก็มี USB-C อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ที่คีย์บอร์ดมี USB-C 1 พอร์ต ข้างล่างก็ไม่มีแล้วค่ะ ก็เป็นลำโพง มันก็ feel เหมือนแบบแท็บเล็ตนะ ทั้ง 3 เครื่องที่เขาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ มันคือขนาดเดียวกันหมดเลย ก็คือว่าถ้าเราพับหน้าจอลงมา อันนี้เราจะได้ขนาด 13 นิ้ว พอเรากางมันออกมา มันก็จะเป็น 18 นิ้วค่ะ แต่เขาบอกว่ามันมีความต่างนิดนึงนะ อย่างเครื่องนี้มันไม่ใช่แค่ต่างกันแค่สีนะ อันนี้สีขาวสีดำแล้วก็สีเทาใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันมีแบบดีไซน์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันมีการตกแต่งเป็นลวดลายตรงนี้ขึ้นมา วัสดุตรงนี้ค่ะทำให้ราคาแพงขึ้นอีกนะคะ แล้วมันก็มาเป็นเซตกันเลยกับตัวคีย์บอร์ด นี่ อ๋อมันเข้ากันเป๊ะ อ่ะ นี่ โชว์เห็นไหมคะ ตรง touchpad กับตัวมัน และนี่แหละค่ะ ก็ทำให้มันราคาสูงขึ้น ซึ่งพอเวลาเราพับเนี่ยนะคะ พับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหนาแค่ 7.3 มิลเท่านั้น น้ำหนัก 1.16 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากนะคะ ทายกันดีกว่าค่ะว่า ราคาเท่าไหร่ ลองทายดู อันนี้คีย์บอร์ดมาใน box ด้วยนะคะ ก็คือมาทั้งเซตเลย ราคาเท่าไหร่ดี ทายกันดูค่ะ ทายกันดู ตอนนี้มันก็มีแค่ราคาที่จีนค่ะ เพราะว่าในไทยมันยังไม่มี ฉะนั้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้ามันเข้าไทยมันจะราคาเท่าไหร่ แต่คำถามสำคัญคือแล้วมันจะเข้าไหม มันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะ หรือมันอาจจะเข้าก็ได้ แต่มาทายกันดีกว่าค่ะว่าที่จีนราคาเท่าไหร่ ทายกันดู ทายกันดู แล้วคิดว่ายังไงคะ ถ้ามีแบบนี้อยากใช้ไหม คิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันนะคะ สนใจไหม สนใจไหม อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลย กดเลย กดเถิดนะ